สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และก็สวัสดีค่ะ เริ่มส่งพลังนะคะ เริ่มส่ง พลังบวกนะคะ พลังบวก ที่ส่งพลังบวกเพราะต้องการรับพลังบวกด้วยนะคะ รับพลังบวกด้วย คือเรื่องราวนะคะ เรื่องราวของชีวิตเรานะ มันขึ้นอยู่กับว่าพลังงานภายในของเรากำลังภายใน ถ้าสมัยเด็กๆเราจะดูหนังจีนกำลังภายใน นะคะ ก็คือว่า แค่แบบผลักออกไปคนก็กระเด็นนะเราก็จะใช้เล่นกับเพื่อนพ้องนะคะ ในลักษณะแบบเดียวกัน นั่นก็คือว่า ถ้าเกิดเราทำมืออย่างนี้ไปเพื่อนเราก็ต้องกระเด็นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของแสดงว่าเรามีกำลังภายในเยอะนะคะ ก็คือพลังงานที่อยู่ในภายใน แล้วเดี๋ยวนี้นะคะมี YouTube นะ มี YouTube มีเรื่องราวของการใช้กระดาษตัดดินสอ ดินสอที่เป็นไม้แล้วก็มีไส้อะนะคะ เขาก็ใช้กระดาษด้วยการใช้จิตนะคะ จิตตั้งมั่น แล้วก็ฝึกปรือกันจนกระทั่งสามารถตัดนะคะดินสอได้ด้วยกระดาษก็เยอะแยะถมไปนะ อาจจะด้วยมายาก็ได้ด้วยพลังจิตด้วยนะคะ ความ จินตนาภาพนะคะ ภาพที่เห็นจากด้านในและมันส่งผลเกิดปรากฏขึ้น ก็มีให้เห็นใน YouTube เยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้มาจากอะไร มาจากขุมพลังของเพื่อนมนุษย์ของเรานะคะ มีการแสดง มีการตั้งใจ มีการถ่ายทอดเยอะแยะมากต่อมากและมากต่อมากนั่นเองเนาะ ก็ทักทายสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาชมไลฟ์สดแล้วนะคะ หรือจะตามมาชมย้อนหลังนะ เพจกูรูนะคะ กูรู้ทุกเรื่องแล้วกูจะรู้เรื่องของตัวกูเองให้มากที่สุด วันนี้นะคะ หัวข้อเรา มากับหัวข้อที่ว่า ตั้งมือรับนะคะ กับคนเดิมๆ ที่ไม่รู้ว่าตัวเรานั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อที่จะไปมีวิถีชีวิตที่ใหม่และก็สดใสกว่าเดิมนะคะ ที่เอาหัวข้อตรงนี้มานะคะ ที่เอาหัวข้อตรงนี้มา เพราะวันนี้ก็เจอกับตัวเอง และฟังนะคะ ฟังครูโค้ชหลายๆคนนะคะ ก็มักจะไม่เคลียร์ในคำตอบนะคะ ว่าจะทำอย่างไรถ้าเกิดเราใช้กฎแรงดูด แต่คนรอบข้างเรานะคะ หรือ คนที่มีนะคะ ความสัมพันธ์ในก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจว่าเราได้นะคะ เข้าในสนามพลังงานที่ไม่สามารถที่จะใช้พลังงานเขาเรียกพลังงานไปใแบบเดิมได้นะคะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะคือใช้ได้แต่ไม่อยากใช้นะคะไม่อยากใช้พลังงานเดิมๆที่ไปด้าน negative หรือนะคะด้านลบอีกเพราะอะไรมันรู้ผลลัพธ์นะคะพอรู้ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นมันเข็ด <laughs> ไม่อยากเติมว่าเข็ดขี้นะคะเข็ดขี้เลยก็คือว่ามันเข็ดไม่อยากไปใช้ชีวิตเดิมๆเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรก็ตามที่สั่นสะเทือนไปจากคำพูดเรานะคะมันออกมาจากความคิดเราจากอารมณ์ของเราปุ๊บเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่สะท้อนย้อนกลับมาหาเราล้วนๆนะดังนั้นขณะที่เรานะอยู่ในสนามพลังงานบวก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 โดยแบบว่าเพื่อที่จะให้ตัวเองนะคะก้าวผ่านในความทุกข์ที่เรียงรายนะคะให้มันอยู่เหนือสภาวะทุกข์ที่ของเรามีนะคะไม่ใช่ว่าสภาวะทุกข์เราใช้พลังงานบวกและสภาวะทุกข์มันหายนะมันยังอยู่แต่มันจะอยู่ชั่วคราวนะคะมันยังอยู่แต่มันจะอยู่ชั่วคราวเพราะอะไรเราเร่งใช้สนามพลังงานบวกเพื่อมากลบปัญหาของที่มันเจออยู่ปัจจุบันนะคะปัญหาที่มันอยู่กับเราชั่วคราวเนี่ยให้มันหายไป แล้วมันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะคลายทุกข์ได้มีสมาธิโฟกัสแล้วก็มีเป้าหมายที่ใหญ่มีพลังงานที่ปลอดโปร่งนะคะดีกว่าหายใจหายคออยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่กับปัญหาซ้ำซากจำเจหาทางออกไม่ได้แล้วก็บอกว่าตัวเองออกมีทางตันนะคะแท้ที่จริงแล้วทางออกมันมีแต่บางทีเราก็ยังไม่พร้อมจะทำไม่รู้ติดอะไรนะคะถ้าติดขัดเรื่องตัวเองก็จงช่วยเหลือตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้เราเท่านั้นที่จะต้องออกจากสนามปัญหาด้วยตัวเราเองด้วยการดีดตัวเองหนีจากปัญหาที่มันมีอยู่แล้วมันจะอยู่กับเราชั่วคราว มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่กับเราถาวรมันจะอยู่เราชั่วคราวเพราะว่าอะไรเป็นปัญหาเก่าที่เราสร้างนะคะมันเป็นปัญหาเก่าที่เราสร้างไว้ดังนั้นมันจึงกลับมาหาเราแล้วเราก็รู้แล้วว่าเราจะไม่สร้างสนามพลังงานใหม่ที่ไปสร้างปัญหาในอนาคตให้เราอีกนะคะแต่ ว่านะคะมันมีแต่ว่านะคะว่าแล้วก็แต่นะคะมันก็จะมีเรื่องราวว่าชีวิตเราเนี่ย อาจจะเลยวัยมา20ขึ้นไป30ขึ้นไป40ขึ้นไป50ขึ้นไปมันแน่นอนเราไม่ได้อยู่ตัวลำพังคนเดียวใช่ไหมเราก็จะมีเรื่องราวญาติพี่น้องนะคะพ่อแม่ลุงป้านะอานะคะอะไรแบบเพื่อนพ้องน้องพี่คนในกลุ่มสังคมอะไรต่างๆเราก็เคยที่จะอยู่ในกวนในกลุ่มใน มวลมหานะคะเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้รู้เพราะเราไม่ได้ประกาศถึงประกาศเขาก็จะบอกว่าไม่ได้แบบว่าก็คงคิดในมุมที่ถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังกฎแรงดูดเขาก็จะบอกว่าเราบ้านะคะแต่ว่าบ้าแล้วเราพ้นทุกข์ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะให้เราพ้นทุกข์ไปก่อนก่อนที่จะค่อยมาอธิบายคนอื่นว่าเราพ้นทุกข์เพราะอะไรนะคะมันไม่มีเวลาที่จะไปนั่งอธิบายใครหรอกเพราะว่าเฉพาะตัวเราที่จะเอาชีวิตว่ายข้ามฝั่งจระเข้นะสมมุติว่าจระเข้คือความทุกข์นะคะเรากำลังว่ายข้ามฝั่งจระเข้เพื่อขึ้นฝั่งนะคะให้หลุดรอดจากการเป็นอาหารของจระเข้ได้วันต่อวันเนี่ยนะคะเราก็ไม่มีเวลาอธิบายใครแล้วนะคะแค่อยู่ในตามความคิดของตัวเองนะคะถ้าคิดบวกแล้วรีบคิดบวกก็เร่งพลังงานคิดลบจะรีบนะคะรีบที่จะ delete มันทิ้งหรือจัดการมันออกจากความคิดหรือในสมองเราเนี่ยใน 24 ชั่วโมงเดี๋ยวความคิดก็เตลิดไปเดี๋ยวความคิดก็มาเดี๋ยวความคิดมันก็สารพัดที่มันจะเข้ามาดังนั้นจะไม่นั่งอธิบายใครมันไม่ใช่ที่นะคะมันไม่ใช่ที่ที่เราจะไปนั่งอธิบายใครในการที่จะใช้พลังงานตัวเราที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเรามีแต่ตัวเราเท่านั้นแหละที่จะต้องใส่ใจตัวเราให้นะคะปิดกั้น ทางนกาทีฟเข้ากับชีวิตเรานะคะทีนี้และทีนี้อีกนะเมื่อกี้มีแต่ทีนี้ก็ทีนี้อีกเนี่ยบางทีบททดสอบมันก็มารุนแรงมากนะคะมารุนแรง ในฐานะของนะคะ ความเป็นบุพการีนะคะอะไรต่างๆนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ท่านก็ไม่ได้สอนเรานะคะว่าให้ใช้กฎแรงดูดนะลูกแล้วลูกจะมีความสุขแล้วลูกจะไปดึงทรัพย์สินสลิงคารมาได้ถ้าเกิดว่าท่านรู้มาก่อนหน้านี้ท่านก็คงสอนเราแต่ท่านก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ท่านก็ยังใช้ชีวิตแบบปกตินะคะถ้าเกิดว่า มีเรื่องราวที่เคยสนทนากันนะคะในหัวข้อเดิมๆแล้วเราก็คือเราก็เอาหอหมกแล้วก็ใส่ไฟไปด้วยนะคะอันนี้คือเราคนเก่าใช่ไหมทีนี้เราคนใหม่เนี่ยเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่เป็นเนกาทีฟมาหาเราเนี่ยเราก็จะต้องแก้ให้มันเป็นบวกไหมจะแก้หรือเปล่านะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราค่อยๆพิจารณานะคะจริงๆแล้วก็จะอยากจะบอกว่านะคะ เราก็ชวนเขานะคะอยู่ในแนวทางที่ ละมุนละม่อมแต่จะไปหักดิบเลยนะคะไม่ให้แบบมาสนทนาอะไรกันเลยมันก็จะเพิ่มนะคะเพิ่มภาวะของนะคะของการที่เป็นนกาทีฟไหมนะดังนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของ กุศโลบาย ของแต่ละบุคคลนะคะที่จะรักษาน้ำจิตน้ำใจสัมพันธภาพและค่อยๆอธิบายเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนมุมมองและชวนให้มาอยู่ในเส้นทางของความสุขนะคะเส้นทางของความสุขมันก็แค่พูดให้แตกต่างจากเดิมที่มีเนกาทีฟมาแล้วก็ใส่กันต่อนะคะมันก็คือมันจะไปก่อร่างในเรื่องราวของนะคะปัญหาที่จะเข้ามาหาเราแล้วก็หากับบุพการีของเราหรือพ่อแม่ของเราไปในตัวด้วยดังนั้นทางที่ดีตอนนี้เราเริ่มใช้สติสัมปชัญญะแล้วใช่ไหมสติที่อยู่กับเราเนี่ยเราหล่นหล่นหายหายไปอยู่นานนมนะคะนานนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เมื่อเราใช้ เราก็จำเป็นต้องตรึกตรองนะคะตรึกตรองแล้วก็ใช้มหาสติปัญญาที่มีอยู่กับตัวเราค่อยๆอธิบายนะคะในทางที่เรามุนละม่อมนะคะเพราะเราเปลี่ยนไปแล้วนี่ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมันก็มาเปลี่ยนในเรื่องของความคิดเอ๊ะเราจะพูดยังไงให้อยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะคะอาจไม่อยากจะเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบในเรื่องของพระพุทธองค์ก็ได้นะคะสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ได้เรียบร้อยแล้วพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงจะมุ่งเน้นมานะคะสอนธรรมะกับบิดามารดาของท่านก่อนนะเพราะท่านรู้ท่านทราบนะคะว่าในเรื่องของนะคะผู้ที่จะได้ริมรสในเรื่องของพระธรรมอันบริสุทธิ์ของท่านที่ท่านเพิ่งตรัสรู้ได้เนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่พร้อมแล้วที่จะรับรู้และก็รับทราบแล้วก็พร้อมที่จะนะคะเป็นอรหันต์ตามนะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทันทีท่านจึงเล็งเห็นว่าท่านควรจะมาถ่ายทอดให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5เช่นเดียวกันไหมก็ไม่ได้มาเปรียบเทียบนะคะดังนั้นเมื่อตัวเรามาถึงจุดในการที่แบบว่าใช้ชีวิตที่นะคะอยู่ในจุดแก้ไขปัญหาตัวเองได้ด้วยการที่ใช้กฎแรงดูดซึ่งกฎแรงดูดตรงนี้มันเป็นเรื่องราวของการที่จะไปดึงนะคะ สัญชาตญาณเดิมๆนะคะ สัญชาตญาณเดิมๆนะคะก็คือสันดานเราเนี่ยแหละหรือจิตใต้สำนึกเราแหละที่มันควบคู่กับเรามานะคะ เป็นสันดานดิบเลยสันดานดิบของเรานะคะซึ่งแบบว่ายามหลับยามตื่นหรือยามที่แบบว่าสติสัมปชัญญะเราไม่อยู่กับตัวตรงนี้เขาทำงานนะคะดูแลเราอัตโนมัตินะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เรานะคะ ใช้สติมาประกบนะคะใช้สติมาประกบใช้นะคะในเรื่องของประสบการณ์หรือปัญญาเข้ามานะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตเราและก็ควบคู่กับไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะมีพลังและมีทิศทางมีหนทางนะคะไปดึงในสิ่งที่เราปรารถนามาให้ชีวิตเราได้ดีขึ้นนะคะหลายๆคนที่ใช้จึงมีในเรื่องของทิศทางมีความหวังนะคะมีเส้นทางของการที่ชัดเจนและมีพลังกันมากมายนะคะ แล้วตรงนี้นะคะในส่วนของตรงนี้มันจึงจำเป็นที่จะต้องประกอบกับการที่จะอธิบายสำหรับผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือบรรพชนของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของเราก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะหลายๆคนหลายๆคนส่วนใหญ่ก็บอกตัดไปก่อน <laughs> เป็นการตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะคะมันก็เป็นวิธีการที่ เขาเรียกว่าเป็นวิธีการที่แบบว่าไม่ต้องไปอธิบายให้เยินเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะการอธิบายนะคะมันก็จะเป็นการที่เจรจาให้ทราบว่านะคะเรากำลังชวนวิธีการคิดใหม่นะคะคิดยังไงให้เกิดสุขเราก็ชวนกันคิดแบบนั้นนะคะแล้วเราก็จะมีผลลัพธ์แล้วก็แจกแจงนะคะแบ่งปันผลลัพธ์ของเราถ้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานดีเงินทองมันก็มาดีด้วยใช่ไหมดังนั้นมันก็จำเป็นนะคะเป็นเรื่องราวที่โอเคเราเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเราถึงมีผลลัพธ์แบบนี้เราจึงมีโอกาสมาตอบแทนบุญคุณได้แบบนี้ดังนั้นเราขออยู่ในชีวิตรูปแบบใหม่นะคะแล้วก็เรื่องราวเดิมๆที่เราเคยทำก็ขออโหสิกรรมนะคะขออภัยต่อกันนะแล้วเดี๋ยวจะใกล้ตรุษจีนผ่านไปแล้วเนาะเราเมื่อถึงตรุษจีนละอ่ะเดี๋ยวจะใกล้ในเรื่องของสงกรานต์สิ่งที่ควรทำได้นะคะและเป็นสิ่งที่น่าทำมากๆก็คือในเรื่องราวของการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอขมานะคะขออโหสิกรรมกับผู้ที่เป็น บรรพชนหรือคุณพ่อคุณแม่เรานะคะเพื่อที่จะ อวยพรในวันปีใหม่ไทยนะก็เป็นเรื่องที่จะได้ให้ท่านภาคภูมิใจว่าเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะในทางที่ดีพอทางที่ดีมันเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้นะคะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะเกิดความภาคภูมิใจที่เรามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่มันก้าวหน้าขึ้นมันไม่มีใครหรอกนะคะที่แบบคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกหลานก้าวหน้าแล้วนะคะจะไม่ยินดีปรีดาด้วยนะคะเพราะทุกคนก็อยากจะให้ลูกหลานนะคะมีอนาคตที่ดีมีความเจริญก้าวหน้า เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะถ้าเกิดว่าในทางโลกเนี่ยนะคะในทางโลกที่เราเดินเดินไปมันไปสู่ทางนะคะในทางที่ยังไม่ใช่ลองกลับเข้ามาสู่ในทางโลกภายในนะคะโลกภายในนั่นหมายถึงตัวเราที่เข้าไปสู่ระดับในเรื่องของจิตใจของเรานะคะลองชำระมันดูซึ่งการชำระในเรื่องจิตใจทุกศาสนาก็มีวิธีการชำระจิตใจในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็หลายๆศาสนาก็ใช้นะคะก็เรียกว่าใช้ในเรื่องของการชำระจิตใจด้วยสมาธิบ้างด้วยการสวดมนต์บ้างด้วยการที่ทำให้ตัวเองนะคะมีหลักของนะคะศีลธรรมของแต่ละศาสนามากขึ้นโดยเฉพาะศาสนาพุทธเนี่ยการชำระจิตใจก็ด้วยการนั่งสมาธินะคะอานาปานสตินะคะก็เป็นสมาธิที่สามารถทำให้หลุดพ้นนะคะจากโลกียธรรมไปสู่โลกุตตรธรรมได้ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงใช้หลักนี้นะคะส่วน สายนะคะสายเสกทั้งหลายสายกฎแรงดึงดูดทั้งหลายหรือสายสมาธิอะไรทั้งหลายนะคะก็ตอนนี้ก็จะมีระบบหายใจ844นะคะมีหายใจเข้า8มีหายใจ488นะคะก็คือหมายให้หวยหรือเปล่า488นะคะก็คือหายใจเข้า4นะคะกั้นลมหายใจ8แล้วก็ถอนลมหายใจอีก8นะคะอันนี้ตรงนี้จะเป็นเรื่องราวของคนที่อยู่ในกลุ่มโยคะ หรือกลุ่มของคนที่ ในการที่ใช้นะคะระบบการหายใจที่ดูในเรื่องของจักระ7จุดในร่างกายเนาะอันนี้เป็นเรื่องราวของกระบวนการของการใช้ชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่จะไปสู้รบฝ่าฟันไปอธิบายไปโต้วาทีหรือจะไปทำอะไรนะคะกับบุคคลอื่นๆนะคะใดๆเลยไม่มี มีแต่อย่างเดียวลงลึกเข้าไปในเรื่องของระบบการความคิดระบบหัวจิตหัวใจและระบบในเรื่องนะคะความเข้าใจเกี่ยวกับโลกภายในของตัวเองหรือจักรวาลของตัวเราเองตับไตไส้พุงทั้งหลายก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ถ้าไม่มีก็ไม่สามารถมีชีวิตได้นะคะการเรียงร้อยของชีวิตแต่ละคน ก็จะถูกนะคะมีในเรื่องราวของนะคะว่าจะมีในเรื่องโครงสร้างของร่างกายประมาณนี้ ตับไตไส้พุงนะคะก็จะมีการเรียงนะคะเรียงเป็นระบบน้อยคนนักนะคะที่จะมีการเรียงระบบภายในของร่างกายที่ผิดปกตินะคะน้อยมากนะคะที่จะเจอมนุษย์ที่มีหัวใจอยู่ด้านขวาโดยทั่วไปนะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะก็จะอยู่ด้านซ้ายกันหมดเลยอันนี้คือเป็นลักษณะของกายภาพของนะคะที่ลงมาจุติบนโลกใบนี้ก็จะมีโครงร่างโครงสร้างองค์ประกอบและก็ตำแหน่งนะคะของการที่จะมีตับไตไส้พุงหรืออะไหล่ข้างในร่างกายอยู่ในตำแหน่งที่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะคะหรือฝ่ายที่ศึกษาเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลการดูแลชีวิตเนี่ยก็จะศึกษานะคะในแผนแม่บทแบบเดียวกันแผนแม่บททางการแพทย์แบบเดียวกันนะคะก็คือเหมือนกับว่าโลกใบนี้แม้กระทั่งตัวมนุษย์เราก็เหมือนถูกนะคะพระเจ้านะคะหรือ ผู้ที่นะคะสร้างโลกเนี่ยเขาวางแผนไว้อย่างละเอียดรอบคอบไว้หมดแล้วเรามีหน้าที่ที่จะต้องเรียนรู้นะคะวิธีทางของการเป็นมนุษย์ว่าจะต้องเดินทางแบบไหนไปเจอด่านอะไรแล้วไปรับรางวัลอย่างไรถ้าไปด่านผิดนะคะใช้กระบวนการที่ผิดเราก็จะไปตกหลุมดำหรืออยู่ในลูปของการที่แบบว่าเจอความทุกข์อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของเรามีสิทธิ์ในการเลือกเดินนะคะแต่แผนแม่บทของโลกใบนี้ก็มีทางเดินสองทางคือทางเดินของความสำเร็จกับทางเดินของความล้มเหลวนะคะแล้วความสำเร็จกว่าจะไปถึงความสำเร็จมันก็มีเรื่องราวของการท้าทายมีการพัฒนา มีการเรียนรู้มีการต่อยอดและมีอะไรอีกมากมายที่ทำให้นะคะแรงปรารถนาธรรมดาไม่เพียงพอนะคะจะต้องใช้แรงปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะในการที่จะไขว่คว้าให้ได้ในความสำเร็จของชีวิตค่ะ ดังนั้นถ้าจะไขว่คว้าให้ได้กับความสำเร็จของชีวิตจึงต้องลุกขึ้นมานะคะมีพลังในตัวเองให้มากๆถ้ายังไม่รู้ในเรื่องของว่าพลังจะจุดอะไรยังไงนะคะก็เอาแค่แรงปรารถนาความในใจของเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็คิดบวกไว้เยอะๆค่ะ บางคนบอกคิดบวกยังไงล่ะจีจี้นะคะวันๆชีวิตฉันนะมีแต่เรื่องแบบนี้แบบนี้มันเข้ามาเมื่อวานจี้พูดเรื่องอะไรเมื่อวานจี้พูดถึงเรื่องเสียงในสมองใช่ไหม เสียงในสมองของคุณน่ะนะคะก็ค่อยๆไปคุยกับสมองของคุณว่าฉันเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ชีวิตฉันเนี่ย ต้องขอโทษนะที่ชีวิตฉันที่ผ่านมาฉันไม่ได้ปฏิบัติในตามทางของที่จะประสบความสำเร็จได้ดังนั้นสมองจึงมีในเรื่องราวของการจดจำเรื่องราวนะคะที่ล้มเหลวหรือว่าอาจจะมีบาดแผล บาดเจ็บนะคะมีให้เรื่องจดจำในอดีตก็ต้องขอโทษตัวเองซะนะคะเพราะว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นับจากนี้ไปนะคะฉันจะพาทั้งระบบเลยร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณไปสู่เส้นทางอันเป็นเส้นทางที่ใช่เป็นเส้นทางของความสำเร็จเป็นเส้นทางของตัวเราเองนะคะตัวเราเองคือจิตนะจิตที่บริสุทธิ์มากำเนิดเนี่ยตัวเราเองเนี่ยผ่านมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมีความสามารถไม่รู้กี่เท่าไหร่แต่ว่าเราลืมนะคะลืมในเรื่องราวเก่าๆนะคะกับการที่มาเกิดในชาตินี้แต่ณวันนี้นะคะถ้าเราตื่นรู้เราอาจจะยังไม่ได้รู้ในอดีตชาติของเรานะคะแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมานะคะในชีวิตที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์วันนี้นะคะประสบการณ์เดิมๆมันไม่ได้ช่วยชีวิตเราแล้ว ดังนั้นในเรื่องราวที่การจะใช้ชีวิตใหม่นะคะถอดด้ามนะคะในร่างกายเดิมแต่หัวใจที่เปลี่ยนไปนะคะมันจึงจำเป็นอย่างมากที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็นะคะพัฒนาไปวันต่อวันและเพจนี้ก็จะเอาประสบการณ์ในชีวิตนะคะกับการใช้กฎแรงดูด มาบอกเล่า90นะคะวันต่อวันวันต่อวันและวันต่อวันเพื่อให้ทุกคนนะคะได้เข้าใจว่านี่คือเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังใช้กฎแรงดูดแล้วก็มีในเรื่องราวหัวข้อการแก้ไขนะคะแต่ละโจทย์แต่ละอย่างนะคะแต่ละวันมาไม่เหมือนกันนะคะเพื่อให้365วันเป็น365วันอันทรงคุณค่าสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไม่ต้องกังวล แล้วไม่ต้องไปลงเรื่องอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะกับคนที่เราเคยเคารพเคยรักกันมาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ใครๆใดๆก็ตามนะคะเราไม่จำเป็นที่ต้องไปอธิบายนะคะเรื่องราวของการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแค่เพียงว่าเราเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพได้แล้วเราสร้างนะคะให้เกิดเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างได้แค่นี้ก็เป็นหน้าที่ที่ดีที่สุดของเราที่จะทำเพื่อตัวเองและคนทุกคนค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ธนาศิออนกรรัฐวงศ์จีจี้โซไคค่ะบ๊ายบาย โชคดีฝันดีนะจ๊ะ